เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV นะ ก็คลิปนี้ออกไปน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะ ของเจ้าใกล้ๆโค้งสุดท้ายแหละของ COP ละ ส่วนตัวผมไม่ฟาร์มนะ ผมพอแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะมี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศก็วันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวจะ หยุดละ ก็จริงๆผลประกอบการของเพื่อนๆเป็นยังไงก็แชร์ได้นะครับ ส่วนของผมก็เฉยๆครับ ผมไม่ได้ฟาร์มแบบโห เอาเป็นเอาตายคือ นิยามผมคือฟาร์มแล้วก็ได้ค่ากาแฟต่อวันนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็จริงๆมันเหลือ ผมเหลือจากการฟาร์มอยู่นิดนึง นิดจริงๆครับ ดอกเล็ก 4,000 ดอก ก็จะสุ่มได้ประมาณ 400 รอบเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผลประกอบการจะคุ้มไม่คุ้มมาอยู่ที่ไอดอกเล็กเนี่ยแหละ <laughs> เพราะที่เหลือขายรับประทานไปหมดละ ขำๆขำๆเผื่อแบบใครเข้ามาอยากจะ เอ้ย ดูดิ ใกล้หมดกิจแม่งแบบ ไหมันเป็นยังไง ไหมันดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ย ผมจำได้ผมแอบมีดอกใหญ่เหลือ 10 ดอกด้วยปะ ใน อาฟ้าให้ดูดิ เอา13 ดอกมา เดี๋ยวเราไป สุ่มสักดอกใหญ่ก่อนสักทีนึง เผื่อแม่งฟุก ไม่รู้ตอนนี้คนเขาเลิกสุ่มกันยังนะ อุ้ย ไม่รับ ตัวนี้เวลไม่ถึง นี่ผมเอาตัวใหม่แกะกล่องมาเลย เฮ้ย เราสุ่มดอกใหญ่ก่อนเลย <laughs> การ์ดเลย ลูกน้องทานา การ์ดเดม มา ถึงเวลารัวละ ชื่อขึ้น โอ้ย ตกใจ คิดว่า Memory of Thanatos โอดุก โอ้โห โอดุกมันจะออกซ้ำกันได้จริงๆเหรอครับ โอบารอน เฮ้ย ผมขอเป็นไอ้การ์ดอะไรวะ ไอ้ที่มันบวกใน ไอ้อยู่ในกิฟเฟนทัวร์นาเมนต์อะ จำไม่ได้ละ สำหรับพวกสายเวทกายภาพอะ เอาเป็นว่า skill ไอ้การ์ดไปนั้นแล้วกัน ยังพอขายได้อยู่วากาบอนวูฟ วากาบอนวูฟมันใส่ที่รองเท้าปะ อ้าวไม่ใช่นะ มัน วากาบอนในดัน มาเซอร์ลิง สวอตการ์เดียน ลูกน้องทานา มาสเตอร์ลิง ลูกน้องทานา คือมันมีการ์ดบางใบที่แอบแบบเอาไปขายได้อยู่นะ อ๋อดีไว้ ถ้าได้มาก็โอเคนะ ผมจะทิ้งค่ากาแฟ ของผมไป มิวแทรน การ์ดกบ ไอเนี่ยใบนี้มาใบแรก เฮ้ย โอเดนสครับ หูธนาธร สวอตการ์เดียน อันนี้ตัวอะไรตัวอะไร อ๋อแมมมอส เราก็จะได้เห็นการ์ดใหม่ๆแต่เราไม่ได้อยากเห็นอุ้ยเนโค คิเมล่า ผมว่ามันไม่ออกอ่ะเอ้ยโบกาเดียน ใบนี้เมื่อก่อนแพง โอ้โห เฮ้ยแต่ผมว่าน่าจะแอบมีลุ้นนะดงเดมไม้ครบ อาสา เฮ้ยบอดดี้ไหน เฮ้ยมันได้ป่าวะ น่าจะไม่ได้แล้วครับรอบนี้ ออโต้อีกเบส แต่มันเหมือนเป็นการ์ดแพทใหม่ๆอยู่นะถ้าเทียบกับการ์ดใบอื่นๆ กิฟฟอน โอ้โห เฮ้ย ขอการ์ดบอสเชื่อไหมตั้งแต่ผมกลับมาเล่นนะผมยังไม่ drop การ์ดบอสหรือได้อะไรเกี่ยวกับการ์ดบอสเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่า 4,000 ดอกที่ผมฟาร์มมาเองกับไม้กับมือเนี่ยมันจะตอบแทนผมไหม ผ่านไปแล้วครับผม 1,000 ดอก เรายังไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่การมินิที่พอจะมีราคา เราไปเอา buff เขาได้ด้วยไหมเห็นเขา buff ปีกกันอยู่ เฮ้ยไอ้ใบนี้ขายได้อยู่น่าจะแบบเฮ้ยโอเคนี่ไง infinity เฮ้ยโอเค แต่กูไม่ได้อยากแบบเอา 4,000 ดอกมาแลกเงินแบบ 2M 3M อ่ะ เผลอๆไม่ถึงแล้วด้วยฮะ ไปรัว เหมือนเรามาล้างหายให้เขาป่ะ เข้าสู่ 2,000 ดอกสุดท้าย ผมว่ากลับบ้านมือเปล่าเอาไป ปั๊มยา เอาการ์ดวากาบอง infinity ไปขาย infinity คิเมล่าบวกอะไรวะ เฮ้ยอาจจะมีราคาเล็กน้อย เล็กน้อยแบบ เล็กน้อยอะ โหคือไม่มีเลยครับ infinity วากาบองวูฟมาหน่อยได้ไหมมันยังพอแบบ เอาไปแบบ ซื้อยาดำรงชีวิต เรียกได้ว่าอุ้ยมาอีกใบหนึ่งแต่กูมาดีใจกับ ไอ้ Infinity Card อย่างนี้แล้วเหรอแล้วผมเดาว่าคนน่าจะออกเยอะด้วยไอ้ราคาที่ผมภาพจำอยู่ในหัวนี่คือ ก่อน COP เข้า มิสทริก ชื่อยาวๆอ่ะไม่เอาได้ไหมขอเป็นชื่อสั้นๆได้ไหมฮะ เกมบอกไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าทุกคนดูเอาละกันครับว่าดอกเล็กนี่แม่ง หนักขนาดไหน เรียกว่ารัวรัว เหมือนผมเอาค่ากาแฟประมาณ3วันไปโยนทิ้ง มาสเตอร์ลิงมาทีไรนะใจคิดว่าเป็นมิสทีตลอด800ดอกสุดท้ายแล้วฮะ ไม่น่า ออกดอกสุดท้ายก็ได้นะ ไม่ติด เป็นการบอสแอดว่ะ บอสแอดแบบ ในแลบ5สิใช้คำว่าบอสแอดไม่ได้ ไอ้นี่แม่งออฟธนาธรนี่แม่งตัวเอ็มมา ผมแบบตกใจ พวกก็มาบ่อยซะด้วย20สุดท้ายฮะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ผมเอาค่ากาแฟมาโยนทิ้ง ทำไม <sighs> ดาบมาครบ <sighs> กะว่าได้การ์ดบอสแบบนิดหน่อย โอเค เป็นวิทยาทาน ให้ใครที่อยากจะ ลองดีเผื่อว่ามันแบบเฮ้ย เดี๋ยวมันจะใจดีให้เราบ้างโอเคครับทุกคนดูนี่นะ เข้าใจยังทำไมดอกเล็กแม่งถึงไม่มีคนสุ่ม แม่งไม่ drop เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆครับผมส่วนใครยังมีความหวังก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เอิญกันละกันส่วนผมไปแค่นี้แหละครับไม่ไหวละ ก็ปิดท้ายกิจ COP ไปแบบซึมๆนิดนึงกิจที่แล้วจริงๆก็แอบฟาร์มรอบที่แล้วแต่ก็ไม่สุ่มไม่ได้การบอสเหมือนกันรอบนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมรอบหน้าผมจะต้องล่า ให้ได้เลยสักใบหนึ่งจะต้องมี drop หรือสุ่มไม่ได้แน่นอนครับผมยังไงก็ขอบคุณครับผมที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ